หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น เพื่อไทยโพสต์ยืนยันภารกิจปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศหนุนแนวทางของรัฐบาลและกองทัพใช้สันติวิธีซึ่งหลังเกิดประเด็นคลิปเสียงนายกรัฐมนตรีและฮุนเซนต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทำให้สถานการณ์นั้นค่อนข้างร้อนแรงตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทั้งเรื่องของชายแดนและเรื่องของการเมืองเพื่อไทยมีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านสื่อออนไลน์เมื่อกลางดึกถึงกรณีความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยระบุว่าเพื่อไทยขอยืนยันภารกิจปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยสนับสนุนแนวทางรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงกองทัพกระทรวงการต่างประเทศยึดหลักสันติวิธีในการแก้ปัญหาในสถานการณ์เช่นนี้ไม่มีพลังใดจะเหนือกว่าพลังสามัคคีของคนไทยเพื่อประเทศไทยส่วนท่าทีของพรรคการเมืองอื่นๆทันทีที่มีประเด็นพรรคภูมิใจไทยประกาศถอนตัวร่วมรัฐบาลในทันทีโดยระบุเนื้อหาว่ากรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยมีการประชุมพิจารณาถึงกรณีที่เกิดขึ้นจึงมีมติให้ภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทางนี้รัฐมนตรีของภูมิใจไทยทุกคนจะยื่นใบลาออกต่อนายกในวันนี้ สิบเก้า มิถุนายนซึ่งภูมิใจไทยยังขอเรียกร้องให้นายกแพทองธารแสดงความรับผิดชอบที่ทำให้ประเทศต้องเสียเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของชาติประชาชนและกองทัพพรรคภูมิใจไทยพร้อมร่วมมือกับประชาชนสนับสนุนกองทัพและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจเพื่อธำรงรักษาอธิปไตยดินแดนและประโยชน์ของประเทศทุกวิถีทางอย่างสุดกำลังส่วนฝั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ออกแถลงการเช่นกันโดยบอกว่าพรรคมีความห่วงใยต่อสถานการณ์และการดำเนินนโยบายด้านความมั่นคงในประเทศภายใต้การนำของแพทองธารที่สะท้อนถึงความอ่อนแอขาดประสบการณ์และชั้นเชิงในการเจรจาแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัวเจรจาที่ก่อให้เกิดความสุ่มเสี่ยงกับประเทศและแสดงถ้อยคำที่ดูหมิ่นศักดิ์ศรีกองกำลังด้านความมั่นคงของประเทศดังนั้นเห็นควรให้นายกประกาศลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่รวมไทยสร้างชาติก็ขอแสดงจุดยืนในการธำรงและพิทักษ์อำนาจอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเหนือสิ่งอื่นใดซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติมีนัดประชุมกรรมการบริหารและสสวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเพื่อกำหนดจุดยืนทางการเมืองหลังมีคลิปเสียงของนายกและฮุนเซนเช่นเดียวกับประชาธิปัตย์เฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคเชิญกรรมการบริหารประชุมสถานการณ์การเมือง สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนออกมาเคลื่อนไหวอย่างจิตภัทรกฤษดากรรองหัวหน้าพรรคที่ออกมาเปิดจดหมายเปิดผนึกถึงหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคเรียกร้องให้ทบทวนจุดยืนการร่วมรัฐบาลหลังมีคลิปเสียงหลุดออกมาซึ่งคลิปเสียงนี้บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนและขัดต่ออุดมการณ์ของพรรคโดยเฉพาะในมุมการปกป้องอธิปไตยโดยเสนอให้แสดงจุดยืนสนับสนุนกองทัพและเจ้าหน้าที่ชายแดนยึดมั่นแนวทางสันติภาพโดยไม่แลกกับความสูญเสีย เมื่อวานนี้ภาพแม่ทัพภาคที่สองขึ้นจอ แอล อี ดี ด้านหน้าสโมสรกองทัพบกชาวเน็ตส่งกำลังใจเพียบ สิบแปด มิถุนายนเพจ Facebook ข่าวทหารมีการโพสต์ภาพพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองขึ้นจอ แอล อี ดี ซึ่งติดกับอาคารด้านหน้าสโมสรกองทัพบกโดยระบุว่าที่ด้านหน้าสโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดีมีการขึ้นภาพ แอล อี ดี ที่ติดอยู่บนอาคารเป็นภาพของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองพร้อมระบุข้อความว่าขอเป็นกำลังใจให้แม่ทัพภาคที่สองหลังจากนั้นพันเอกฤทธชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกก็ออกมาบอกว่าการขึ้นภาพให้กำลังใจแม่ทัพภาคสองนั้นจริงๆแล้วมีมาตั้งแต่ สิบหก มิถุนายนแล้วซึ่งขึ้นทั้งหมด ห้า จุดในพื้นที่กรุงเทพคือ หนึ่ง สำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบก สอง สำนักงานวิจัยและพัฒนาทางทหารกองทัพบกหรือด้านหน้าสโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดี สาม กรมการทหารสื่อสาร สี่ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์และ ห้า ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ายืนยันการขึ้นภาพนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือมีนัยยะอะไรกับคลิปเสียงที่ออกมาโดยภาพที่ขึ้นให้กำลังใจนี้ขอสื่อสารย้ำว่าขึ้นมาหลายวันแล้วอีกทั้งตามที่ทุกคนทราบว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่วางกำลังควบคุมสถานการณ์ตามแนวชายแดนซึ่งประชาชนเองก็ล้วนส่งกำลังใจให้เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้แม่ทัพภาคที่สองและเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยทางนี้รองโฆษกกองทัพบกกล่าวขอบคุณประชาชนทุกคนแทนแม่ทัพภาคที่สองและทหารทุกคนด้วยกองทัพยังคงทำหน้าที่ด้านความมั่นคงต่อไป เรืองไกรเริ่มแล้วร้องกกต.ตรวจสอบคลิปเสียงฮุนเซนและแพทองธารวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน เก้าโมงครึ่งเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอดีตสวไปแล้วยื่นหนังสือขอให้กกต.ตรวจสอบคุณสมบัติแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่ามีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่หรือไม่และเข้าข่ายเป็นเหตุให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บสี่หรือไม่ เฟซบุ๊กสน.ดุสิตแจ้งข่าวปิดถนนปิดเส้นทางจราจรบริเวณแยกพาณิชยการหรือสะพานชมัยมรุเชษฐ์และแยกสวนมิสกวันวันนี้ สิบเก้า มิถุนายนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปหลังจากมีความเคลื่อนไหวในหลายแพลตฟอร์มที่มีการนัดชุมนุมประท้วงหน้าทำเนียบเพื่อกดดันให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรลาออกจากตำแหน่งสืบเนื่องจากกรณีคลิปเสียงที่หลุดออกมาทั้งนี้เพจ Facebook ของคปท.ก็นัดชุมนุม สิบนาฬิกาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ก่อน สิบเอ็ดนาฬิกานัดชุมนุมที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแจ้งความจับนายกกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหมวด สาม ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักรมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งล่าสุดมีการปิดเส้นทางแล้วประชาชนที่สัญจรควรศึกษาเส้นทางด้วยสรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน